จากความเดิมในตอนที่แล้วกลุ่มเวเซนชุดดำนะครับได้ก่อเหตุจลาจลไปทั่วทั้งเมืองพอร์ตแลนด์ทำให้นิก
My friend set him off and he later
แฮงค์ และเลนาร์ดต้องออกสืบสวนคดีในครั้งนี้ก่อนจะปรากฏว่ามันเนี่ยเป็นกับดักที่ล่อลวงให้พวกเขาเนี่ยต้องจบชีวิตลงถ้าหากพวกเขาเนี่ยไม่เจอเข้ากับจูเลียตที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
Chavez knew that Juliet was a Hexenbiest and wanted to use her.
ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้า สู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
So this blonde Juliet killed.
และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดู EP ก่อนหน้าผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนและก็ใต้ description ให้นะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ในซีซั่นที่ 5 ใน EP ที่ 7 และ 8 กันได้เลยครับ ต่อจากความเดิมในตอนที่แล้วเมื่อนิก แฮงค์ เลนาร์ด จาวู และมอนโดนะครับได้เห็นจูเลียตเนี่ยกำลังวิ่งหนีพวกเขาไปพวกเขาเนี่ยก็รีบวิ่งตามเธอแต่พวกเขาเนี่ยก็ตามไม่ทันอยู่ดีทำให้พวกเขาเนี่ยตกอยู่ในความสับสนโดยเฉพาะนิกที่เห็นจูเลียตเนี่ยตายในอ้อมแขนของตัวเองเขาเนี่ยก็เลยรีบเดินทางกลับไปหาทรูเบล ขณะเดียวกันทางด้านของโรซาลี่เธอเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มาหาแฮงค์เพื่อถามความปลอดภัยของทุกคนเพราะมอนโดเนี่ยทำโทรศัพท์หายไปทำให้เขาเนี่ยบอกให้โรซาลี่พาซาเวียไปที่ร้านสมุนไพรเพื่อถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
Saw Juliet.
ส่วนทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยก็เดินตรงเข้าไปหาทรูเบลเพื่อถามเรื่องของ จูเลียตด้วยความโมโหทรูเบลเนี่ยก็เลยบอกกับเขาถึงเรื่องที่เธอเนี่ยไม่รู้ว่าจูเลียตยังไม่ตายครับแล้วก็ไม่รู้ว่าพวกนั้นเนี่ยทำอะไรกับจูเลียตบ้างเธอเนี่ยรู้แค่ว่าเจ้าหน้าที่ชาเวสรู้ว่าจูเลียตเนี่ยเป็น
She's alive, and you know it.
Hexenbiest และก็ต้องการใช้เธอเนี่ยเป็นอาวุธและมันเนี่ยก็ได้ผลดีซะด้วย ทำให้อดาลินนะครับบอกกับพวกเขาขึ้นมาว่า ไมเนอร์เนี่ยอาจจะรู้ว่าจูเลียตอยู่ที่ไหน แต่พอนิกนะครับได้โทรศัพท์หาไมเนอร์ก็ปรากฏว่าไมเนอร์เนี่ยขอเวลาในการคิดเรื่องนี้ให้นิกได้เจอกับจูเลียตซะอย่างนั้นครับ
Story about escaping and getting to the
และทางฝั่งของพวกมอนโด
Hilton, where you made all that up.
ในตอนนี้ พวกเขาเนี่ยก็เค้นถามเรื่องทั้งหมดกับซาเวียจนซาเวียเนี่ยยอมบอกพวกเขาถึงเรื่องที่พวกเวเซนชุดดำต้องการจะยึดคืนอำนาจแล้วก็บังคับให้เขาเนี่ยทำแบบนี้อีกทางเวเซนส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้าร่วมกับพวกมันจนไม่มีใครเนี่ยสามารถหยุดยั้งพวกมันเอาไว้ได้แล้วและที่พวกมันเนี่ยไม่ฆ่าซาเวียเพราะเขาเนี่ยรู้จักกับมอนโดที่สนิทกับกิมนั่นเองหรือก็คือพวกมันเนี่ยต้องการล่อนิกไปฆ่านั่นเองครับ
That's what they told me to say. What
และหลังจากนั้นทางด้านของเลนาร์ดและแฮงค์ก็ได้พาซาเวียไปขังไว้ที่สถานีตำรวจเพื่อความปลอดภัยครับก่อนที่จาวูเนี่ยจะบอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่ผู้หญิงที่หลอกล่อพวกเขาไปเธอเนี่ยมีชื่อว่าบิลลี่และก็ไม่มีประวัติการเสียชีวิตทำให้เลนาร์ดนะครับสั่งให้จาวูกับแฮงค์ไปที่บ้านของเธอเพื่อหาข้อมูลกันแทน และเมื่อพวกเขานะครับได้ไปถึงบ้านของบิลลี่พร้อมกันกับนิกและกำลังเสริมจำนวนมากก็พบว่าไม่มีใครเนี่ยอยู่ภายในบ้านของเธอเลยแต่อย่างน้อยพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับระเบิดจำนวนมากและก็รูปถ่ายของเธอกับพ่อแม่แทน ขณะเดียวกันลูเซียนหัวหน้าของเวเซนชุดดำก็ได้ไปยังที่เกิดเหตุครับก่อนจะพบกับศพลูกน้องของเขาที่นอนอยู่เต็มพื้นจนบิลลี่เนี่ยเดินออกมาบอกเขาถึงเรื่องที่มี Hexenbiest ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเป็นคนทำลูเซียนเนี่ยก็ได้บอกบิลลี่ว่า ไม่เป็นไรนี่เนี่ยเป็นศึกครั้งแรกเราเนี่ยจะหาว่าใครเนี่ยเป็นคนทำ ส่วนทางฝั่งของโรซาลี่และมอนโรในตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็โทรศัพท์รายงานเรื่องของกลุ่มเวเซนชุดดำที่มีสัญลักษณ์กรงเล็บให้สภาเวเซนได้รับรู้และอเล็กซานเดอร์ก็ได้บอกกับพวกเขาขึ้นมาว่า สัญลักษณ์นั้นเนี่ยมันคือชวาสคาลีแปลได้ว่า Black Claw มันเนี่ยเกิดขึ้นในสถานที่อื่นด้วยและเราเนี่ยจะติดต่อกลับไป และหลังจากวางสายกันไปมอนโรกับโรซาลี่ก็ได้บอกเรื่องนี้ให้นิกได้รับรู้ครับทำให้ทูเบลที่อยู่กับนิกพูดถึงเรื่องที่เธอเนี่ยทำงานเกี่ยวกับพวกมันและพวกมันเนี่ยก็ไม่กลัวตายเลย ขณะเดียวกันสภาเวเซนเนี่ยก็ได้เปิดการประชุมหารือถึงการจัดการพวกแบล็คคลอและผลการลงมติก็คือการกวาดล้างพวกมันแต่จู่ๆหนึ่งในสภาเนี่ยก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมาก่อนจะฆ่าทุกคนที่อยู่ในที่ประชุมจนหมดเหลือแค่อเล็กซานเดอร์ที่หนีรอดออกมาได้ครับ ส่วนทางฝั่งของทูเบลเธอเนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางไปหาไมเนอร์เพื่อให้เขาเนี่ยยอมบอกว่าจูเลียตอยู่ที่ไหนแต่ไมเนอร์เนี่ยก็กลับไม่ยอมบอกครับทำให้ทูเบลเนี่ยต่อสู้กับเขาเพื่อเค้นความจริงออกมาให้ได้ และในเช้าวันรุ่งขึ้นทูเบลเนี่ยก็เดินทางกลับมาหานิกเพื่อบอกเขาถึงเรื่องที่นิกเนี่ยจะได้เจอกับจูเลียตในวันนี้โดยที่ไมเนอร์เนี่ยจะเป็นคนส่งเวลาและก็สถานที่ให้นิกอีกทีนึง แต่ทว่าจังหวะนั้นเองแฮงเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มาหานิกถึงเรื่องที่เจอที่อยู่ของพ่อแม่บิลลี่แล้วทำให้นิกเนี่ยครับต้องรีบเดินทางออกจากบ้านไปด้วยเร็วที่สุดครับ และเมื่อนิกกับแฮงนะครับได้ไปถึงบ้านของพ่อแม่บิลลี่ที่แรกพ่อแม่ของบิลลี่เนี่ยก็ตอบคำถามพวกเขาดีแต่พอพ่อแม่ของบิลลี่รู้ว่านิกเนี่ยเป็นกริมท่าทีของพวกเขาเนี่ยก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือพร้อมกับไล่ให้นิกและแฮงเนี่ยออกจากบ้านไป ขณะเดียวกันทางด้านของอเล็กซานเดอร์เขาเนี่ยก็ได้โทรศัพท์บอกโรซาลี่กับมอนโรถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในสภาครับแต่ยังไม่ทันที่เขาเนี่ยจะได้บอกอะไรเธอมากนักสายเนี่ยก็ถูกตัดไปเพราะพวกแบล็คคลอเนี่ยกำลังตามล่าเขาอยู่ ส่วนทางฝั่งของซาเวียที่กำลังนอนอยู่ในคุกจู่ๆตำรวจเนี่ยก็ได้พาชายแปลกหน้าคนนึงเนี่ยมาขังอยู่ห้องข้างๆเขาจนชายแปลกหน้าเนี่ยเล่าเรื่องที่ตนถูกจับมาขังอย่างโมโหและก็ตัดสินใจจะผูกคอตายทำให้ซาเวียเนี่ยรีบเข้าไปห้ามชายแปลกหน้าก่อนจะปรากฏว่าชายแปลกหน้าคนนี้คือหนึ่งในกลุ่มของแบล็คคลอที่ถูกสั่งมาให้ฆ่าปิดปากซาเวียนั่นเอง และแล้วชายแปลกหน้าเนี่ยก็จบชีวิตของซาเวียลงได้ทันก่อนที่พวกนิกเนี่ยจะมาถึงและชายแปลกหน้าเองเนี่ยครับก็ถูกตำรวจที่ไม่เคยเห็นเวเซนมาก่อนเหนี่ยวไกปืนปิดชีวิตลงไปในทันทีทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถนำชายแปลกหน้ามาเค้นข้อมูลอะไรได้อีก ไม่นานนักนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้เดินทางไปหามอนโดกับโรซาลี่และพวกเขาเนี่ยก็บอกนิกและแฮงค์ถึงเรื่องที่สภาเวเซนถูกพวกแบล็คคลอเนี่ยฆ่าตายหมดที่ได้ว่ามืดแปดด้านเลยทีเดียว จังหวะนั้นเองข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จักก็ได้ส่งเข้ามาในโทรศัพท์ของนิกว่า เจอกันที่โพเซโกใน30นาที ทำให้นิกนะครับรีบเดินทางไปยังสถานที่นัดพบ และเมื่อไปถึงเขาเนี่ยก็ได้เห็นจูเลียตใส่วิกผมสีขาวกำลังนั่งจ้องมองมาทางเขาอยู่แต่จากการพูดคุยหรือท่าทีของจูเลียตมันเนี่ยกลับไม่ใช่เธอเลยเธอเนี่ยครับบอกนิกว่า ฉันเนี่ยไม่ได้ชื่อจูเลียตพวกเขาเนี่ยเรียกฉันว่าอีฟเพราะมันเนี่ยเป็นการเริ่มต้นของฉันฉันเนี่ยจำได้ทุกอย่างฉันเนี่ยต้องฆ่าคุณ นิกเนี่ยก็เลยตอบจูเลียตกลับไปว่า พวกเขาเนี่ยทำอะไรกับคุณ เส้นเสียงความทรงจำของจูเลียตเนี่ยก็ได้ย้อนกลับคืนมาและเธอเนี่ยครับก็ตื่นขึ้นในห้องสี่เหลี่ยมโดยที่พูดออกเสียงได้ยากอีกทั้งอารมณ์โมโหของเธอเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงง่ายอีกทำให้เธอเนี่ยครับถูกไมเนอร์เนี่ยตบหน้าพร้อมกับบอกเธอว่า ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ต้องควบคุมอารมณ์มากกว่านี้ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันครับในตอนนี้จูเลียตที่เอาแต่มองไปทางอื่นก็ถูกนิกเรียกกลับมาด้วยคำถามที่ว่า ช่วยผมไว้ทำไม จูเลียตเนี่ยก็เลยตอบเขากลับก่อนจะลุกเดินจากไปว่า เพราะพวกเขาเนี่ยต้องการคุณ ต่อจากนั้นเธอเนี่ยครับก็ได้เดินสวมเสื้อฮู้ดก่อนจะเดินตรงเข้าไปใกล้เป้าหมายแล้วก็เผยร่างเฮกเซนบีดออกมาแล้วก็ทำอะไรบางอย่างกับชายที่เป็นเป้าหมายของเธอจนชายคนนั้นนะครับเสียชีวิตลงและเธอเนี่ยก็เดินหนีไปทำให้ลูกน้องทั้งสองของชายที่เป็นเป้าหมายควักปืนออกมาจนนิกนี่ครับต้องรีบเข้าจัดการลูกน้องทั้งสองลง และไม่นานนักไมเนอร์เนี่ยก็โทรศัพท์เข้ามาบอกเขาถึงเรื่องที่คนที่จูเลียตเนี่ยจัดการไปเขาเนี่ยก็คือซามูเอลแลนกินหนึ่งในองค์กรลับแบ็คคลอและนี่เนี่ยก็คือวิธีทดสอบของนิกนั่นเองก่อนที่ EP ที่ 7 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 8 กันเลยนะครับและใน EP นี้เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นในตอนรุ่งเช้าในตอนนี้สามีภรรยาคู่หนึ่งก็ได้ไปยังทะเลสาบไดมอนด์ที่ขึ้นชื่อว่ามี monster อยู่ครับโดยที่สามีเนี่ยเช่าเรือจากร้านขายของแถวนั้นก่อนที่คู่สามีภรรยาจะนั่งเรือออกไปตกปลาด้วยกันอย่างมีความสุข ขณะเดียวกันนิกเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่เขาได้เจอกับจูเลียตในชื่อของอีฟให้เลนาร์ดเนี่ยได้ฟังทำให้เลนาร์ดนะครับบอกกับเขาถึงเรื่องที่ไมเนอร์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อิสระทำงานนอกยุโรปให้กับกลุ่มต่อต้านอีกทั้งเลนาร์ดเนี่ยยังให้นิกเขียนรายงานโยนความผิดเรื่องในร้านอาหารให้กับบอดี้การ์ดของแลนกินไปแทน ส่วนทางฝั่งของมอนโรกับโรซาลี่พวกเขานะครับก็ได้รับจดหมายจากซีแอตเทิลจดหมายเดียวกันกับที่เคยส่งหาโรซาลี่ก่อนหน้านี้และข้อความภายในจดหมายนั้นมีใจความว่า ผมคิดว่าคุณเนี่ยจะตอบจดหมายกลับที่ได้รู้ว่าคาร์ลอสเนี่ยกำลังจะตายผมเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าคุณเนี่ยคิดยังไงถึงสิ่งที่เราเนี่ยเคยมีร่วมกันผมเนี่ยกำลังจะมาที่พอร์ตแลนด์ แต่ยังไม่ทันที่จะอ่านจบโรซาลี่เนี่ยก็โมโหมากจนฉีกจดหมายทิ้งเป็นชิ้นๆก่อนจะบอกมอนโดไปว่า เขาเนี่ยคงคิดว่าเราเนี่ยยังมีความสัมพันธ์กันอยู่แต่ไม่เลยยกเว้นตอนที่ติดยามันเนี่ยงี่เง่าสิ้นดี ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของคู่สามีภรรยากันบ้างครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังนั่งตกปลากันอย่างสนุกสนานแต่จู่ๆพวกเขาเนี่ยก็เห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดอยู่ใต้น้ำทำให้สามีเนี่ยตัดสินใจหยิบปืนที่ติดตัวมายิงกระหน่ำใส่มันแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไร้ผลมันเนี่ยกลับว่ายตรงเข้ามาชนเรืออย่างจังจนสามีนะครับตกลงไปในน้ำแล้วก็ถูกมันทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต และไม่นานนักสิ่งมีชีวิตประหลาดเนี่ยก็ได้ขึ้นมาบนบกโดยที่พี่น้องจากร้านขายของก็ยืนมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตกใจและสิ่งมีชีวิตประหลาดนั้นก็กลับคืนร่างมนุษย์เหมือนเดิมพร้อมกับบอกผู้เป็นพี่จากร้านขายของว่า เขาเนี่ยยิงฉันก่อนฉันเนี่ยก็เลย take care เขาและเงินฉันล่ะ สิ้นเสียงผู้เป็นพี่เนี่ยก็ได้ยื่นเงินให้เขาก่อนที่น้องเนี่ยจากร้านขายของจะรีบโทรศัพท์แจ้งเหตุไป ขณะเดียวกันทูเบลเนี่ยก็ได้มาหานิกที่สถานีตำรวจเพื่อเรียกให้เขาเนี่ยไปเจอกับไมเนอร์เพียงลำพัง และเมื่อพวกเขาไปถึงไมเนอร์เนี่ยก็ได้เปิดห้องพักของทูเบลให้นิกได้เห็นก่อนที่เขาเนี่ยครับจะพานิกเนี่ยไปหาอีฟที่ห้องพักของเธอนิกเนี่ยก็เลยถามอีฟขึ้นมาว่า คุณเนี่ยรู้สึกผิดบ้างไหม อีฟเนี่ยก็เลยตอบเขากลับไปว่า คุณเนี่ยคงคิดว่าเรากำลังคุยกับจูเลียตอยู่ถ้าเราเนี่ยจะทำงานร่วมกันคุณเนี่ยต้องเลิกยึดติดกับอดีตสักทีฉันเนี่ยมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตแล้วสิ่งเดียวที่ฉันเสียใจก็คือคุณเนี่ยไม่มีโอกาสได้ฝังจูเลียต พอพูดจบอีฟเนี่ยก็ได้พานิกไปดูห้องปฏิบัติการที่เต็มไปด้วยการปฏิวัติของแบล็คคอลที่เกิดขึ้นหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และหลังจากนั้นไมเนอร์เนี่ยก็ได้พานิกไปดูหลุมฝังศพของเจ้าหน้าที่ชาเวสและคนอื่นๆรวมถึงแม่ของนิกด้วย ในตอนแรกนิกเนี่ยก็ยังไม่เชื่อครับจนไมเนอร์เนี่ยยื่นรูปถ่ายร่างของแม่นิกที่เจ้าชายแคนเดตเนี่ยนำไปทิ้งแล้วไมเนอร์เนี่ยนำมาฝังไว้ยังสุสานแห่งนี้ทำให้นิกเนี่ยครับคุกเข่าลงต่อหน้าหลุมศพของแม่เขา ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของสองพี่น้องร้านขายของครับในตอนนี้คนเป็นพี่ที่มีชื่อว่าเวเขาเนี่ยถกเถียงกับโอลิเวอร์น้องชายของเขาถึงเรื่องที่โลแกนคนที่พวกเขาจ้างมาให้สร้างสีสันเพื่อดึงคนมาที่นี่กลับทำเสียเรื่องฆ่าคนตายไปซะอย่างนั้น แต่จังหวะนั้นเองนักข่าวสองคนเนี่ยก็ได้เข้ามาในร้านขายของของพวกเขาเพื่อเช่าเรือออกไปหาสัตว์ประหลาดพร้อมกับซื้อของที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดภายในร้านไปโดยไม่เกี่ยงราคาที่เวตั้งสูงเอาไว้เลยแม้แต่น้อย ส่วนทางฝั่งของเลนาร์ดเขาเนี่ยก็ได้เรียกให้นิกและแฮงเข้ามาในห้องทำงานของเขาพร้อมกับเปิดข่าวที่มีคนเสียชีวิตจากสัตว์ประหลาดให้พวกเขาได้รู้ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า นายอำเภอพาเซลต้องการให้พวกนายเนี่ยช่วยเหลือเห็นว่าพวกนายเนี่ยถูกโฉลกกับคดีแปลกๆและเมื่อพวกเขาเนี่ยครับได้ไปถึงนายอำเภอพาเซลก็ได้เล่าเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นให้พวกเขาได้ฟังอีกทั้งนายอำเภอเนี่ยยังส่งเจ้าหน้าที่เดินเรือไปตรวจหาสิ่งมีชีวิตด้วยคลื่นโซน่าพอมีคำบอกเล่าว่าอาจจะเป็นจระเข้ก็ได้
We were out on the lake and I saw
และหลังจากนั้น พวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าไป คุยกับภรรยาผู้เสียชีวิต
swimming around. I didn't know what it was.
จนพวกเขาเนี่ยครับได้รู้ว่าเธอกับ สามีเช่าเรือมาจากร้านขายของที่อยู่ติดกับทะเลสาบทำให้พวกเขาเนี่ยรีบเดินทางเข้าไปในร้านก่อนจะพบว่ามีคนจำนวนมากมาซื้อของภายในร้านกันอย่างหนาแน่น
And then it came out of the water.
นิกและแฮงเนี่ยก็เลยถามเวหลายคำถามจนได้รู้ว่าเวกับโอลิเวอร์รับช่วงต่อร้านนี้มาจากพ่อแม่ของเขาและที่พวกเขาเนี่ยครับขายของเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนั่นเนี่ยก็เป็นเพราะพ่อของเขาเคยเห็นมันอยู่2 ครั้ง แต่จังหวะนั้นเองโอลิเวอร์เนี่ยก็เกิดทำแก้วตกแตกพร้อมกับเผยร่างลูเซียนที่คล้ายกับไอบีเบอร์ออกมาให้นิกได้เห็นทำให้เวนะครับต้องรีบกลับไปดึงสติน้องไม่ให้แสดงท่าทีผิดปกติออกมา หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้กลับไปยังสถานีตำรวจเพื่อสืบประวัติของสองพี่น้องร้านขายของก่อนจะพบว่าสองพี่น้องเนี่ยมีหนี้สินก้อนโตและก็มีปัญหากับสรรพากรเลี่ยงภาษีและครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่น ทำให้พวกเขานะครับคิดว่าสองพี่น้องอาจจะจ้างเวเซนในรูปที่ภรรยาของผู้ตายถ่ายมาได้เพื่อให้ค้าขายรุ่งเรืองขึ้นนั่นเอง ขณะเดียวกันเวเนี่ยก็ได้นับเงิน 90,000 เหรียญที่ขายได้ภายในวันเดียวอย่างน่าชื่นตาบานให้โอลิเวอร์เนี่ยได้ฟังครับแต่โอลิเวอร์เนี่ยไม่ได้ยินดีกับเงินเปื้อนเลือดนี้เลยสักนิดทำให้เวเนี่ยบอกโอลิเวอร์ขึ้นมาว่า ตำรวจเนี่ยสืบเรื่องมาถึงเราไม่ได้หรอกและเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่าด้วยอย่าคิดมากนะ พอพูดจบเวเนี่ยก็ได้ถือเงินออกจากร้านไปเพื่อไปฝากในธนาคารครับแต่เขาเนี่ยกลับแวะไปหาโลแกนโดยที่ไม่บอกน้องชายของเขาเพื่อบอกโลแกนถึงเรื่องที่จะจ้างให้เขาเนี่ยฆ่าคนอีกครั้งในคืนนี้ กลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงค์ครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ไปหามอนโรกับโรซาลี่ที่ร้านสมุนไพรก่อนที่มอนโรเนี่ยจะบอกกับพวกเขาขึ้นมาว่า เวเซนที่ฆ่าคนไปมันเนี่ยคือวาเซอร์ซาน่าเหมือนสกาเลนกี้ที่ชอบว่ายน้ำและพอพูดจบมอนโรกับโรซาลี่ก็บอกพวกเขาถึงเรื่องที่ทูเบลเนี่ยมาร้านสมุนไพรแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ได้รู้ และโรซาลี่เนี่ยก็บอกนิกและแฮงค์ขึ้นมาว่า พวกนั้นเนี่ยต้องการให้เราช่วยฉันคิดว่าอะไรก็ตามที่เราตัดสินใจเราทั้งหมดเนี่ยจะตัดสินใจร่วมกัน ขณะเดียวกันทางด้านของเลนาร์ดเขาเนี่ยก็ได้ท่องบทโปรโมทโฆษณาให้สาวสวยได้ฟังแต่ไม่ทันไรครับสาวสวยเนี่ยก็ได้เดินไปล็อกห้องเป็นการส่งซิกบอกเขาถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นร่วมกันหลังจากนี้นั่นเอง และในรุ่งเช้าวันต่อมานิกและแฮงเนี่ยก็ได้ไปยังทะเลสาบไดมอนด์อีกครั้งเพื่อตรวจสอบผู้เสียชีวิตรายที่2จนนิกเนี่ยบอกแฮงขึ้นมาว่า เราเนี่ยต้องบีบสองพี่น้องร้านขายของแล้วล่ะต้องหลอกล่อให้พวกเขาเนี่ยกลัวแต่ไม่ใช่ฉันทำต้องทำให้พวกเขาเนี่ยคิดว่ารอดไปได้ ขณะนั้นเองโลแกนที่กำลังยืนมองการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่นั้นเขาเนี่ยก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านของสองพี่น้องเพื่อให้แบ่งเงินที่ขายของได้ทั้งหมดคนละครึ่งอย่างเท่าเทียมในการทำธุรกิจด้วยกันโดยที่โลแกนเนี่ยบอกกับเวขึ้นมาว่า ฉันจะกลับมาเอาอีกครึ่งหนึ่งตอนเที่ยงคืนถ้าไม่ได้ฉันจะลากนายลงไปในทะเลสาบเอง และหลังจากที่โลแกนนะครับเดินจากไปโอลิเวอร์เนี่ยก็พูดคุยกับเวถึงเรื่องที่เขาเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมโลแกนเนี่ยถึงฆ่าเด็กพวกนั้นแต่เวเนี่ยก็โกหกไม่ยอมบอกความจริงให้โอลิเวอร์ได้รู้ก่อนที่เวนะครับจะวางแผนลอบฆ่าโลแกนให้เหมือนการปกป้องตัวเองแต่แน่นอนว่าโอลิเวอร์เนี่ยไม่เห็นด้วยเขานะครับบอกเวขึ้นมาว่า นี่เนี่ยมันเกินควบคุมไปแล้วฉันว่าเราเนี่ยให้เงินเขาไปเถอะ พอพูดจบทรูเบลเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับเปิดเผยว่าตนเนี่ยเป็น Grimm แล้วก็ทำทีเป็นว่ามาตามล่าสัตว์ประหลาดทำให้เวเนี่ยครับยอมบอกกับทรูเบลถึงเรื่องที่โลแกนเนี่ยจะมาเอาเงินจากเขาเที่ยงคืนนี้ และหลังจากนั้นทรูเบลเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้นิกและแฮงค์ได้ฟังทำให้พวกเขาทั้ง3นะครับรอเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามที่ตกลงกันเอาไว้กับเว แต่ขณะเดียวกันเวเนี่ยก็ได้หักหลังทั้งทรูเบลและก็โอลิเวอร์ด้วยการไปหาโลแกนพร้อมกับใส่ความโอลิเวอร์ว่าโอลิเวอร์เนี่ยจ้างกริมมาฆ่าโลแกนและเวเนี่ยต้องการให้โลแกนมาที่ร้านตอน 5 ทุ่มเพื่อฆ่าโอลิเวอร์น้องชายของเขาและก็ทรูเบลซะ และมาถึงเวลา 5 ทุ่มตรงโลแกนเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปในร้านโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าพวกนิกเนี่ยเฝ้ามองเขาอยู่ซึ่งโลแกนนะครับก็คิดจะปลิดชีวิตโอลิเวอร์ลงในทันที แต่ทว่าทรูเบลเนี่ยก็เข้ามาช่วยชีวิตโอลิเวอร์พร้อมกับฆ่าโลแกนลงไปอย่างรวดเร็วก่อนที่นิกและแฮงค์จะเดินเข้ามาในร้านและเวเนี่ยก็ป้ายความผิดทั้งหมดให้โอลิเวอร์กับทรูเบลต่อหน้าต่อตาพวกเขา และแน่นอนนะครับว่านิกและแฮงค์เนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้วทำให้เวเนี่ยตัดสินใจวิ่งหนีไปทางทะเลสาบพร้อมกับเผยร่างที่แท้จริงออกมาแล้วก็กระโดดลงไปในน้ำจนถูกเจ้าหน้าที่ที่กำลังใช้คลื่นโซน่าตรวจสอบอยู่ยิงกระหน่ำจนเวเนี่ยถึงแก่ชีวิตลงไปในทันทีและคดีนี้นะครับก็ได้จบลงด้วยการที่เวโลแกนได้เสียชีวิตและโอลิเวอร์เนี่ยถูกจับเข้าตารางไปก่อนที่ EP ที่ 8 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Grimm ในซีซั่นที่ 5 ใน EP ที่ 7 และ 8 ครับโดยพวกผมนะครับคิดว่าจูเลียนเนี่ยอาจจะถูกล้างความจำบางอย่างออกไปทำให้เธอเนี่ยจำนิกไม่ได้หรือไม่เนี่ยเธอก็ถูกไมเนอร์สั่งให้ทำอะไรบางอย่างและหนึ่งในคำสั่งนั้นก็คือให้ลืมเรื่องนิกไปซะ ส่วนเรื่องของคดีใน EP ที่ 8 นั้นเรื่องนี้นะครับก็สอนให้เราเนี่ยรู้ครับว่าเงินทองเนี่ยมันสามารถทำให้คนเราเนี่ยเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดที่แม้แต่พี่น้องก็ยังสามารถจะฆ่ากันให้ตายไปข้างเพียงเพราะผลประโยชน์ต่างๆที่ตนเนี่ยกำลังได้รับอยู่ และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนหน้านี้นะครับที่พวกผมเนี่ยเว้นลงคลิปไปไม่ใช่ว่าอะไรนะครับไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ไข้ขึ้นเพิ่งกลับมาทำต่อได้ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยติดตามกันด้วยนะครับพวกผมเนี่ยจะกลับมาลงคลิปตามปกติตามเดิมไม่ผิดผิวแน่นอนครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องก็ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนมาให้พวกผมเนี่ยสปอยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ